เคยได้ยินเรื่องผู้เฝ้ามิติไหมครับ ผมเพิ่งคุยกับหมอผีคนหนึ่งมา เขาบอกว่าเคยเจอ เขาเล่าว่าคืนนั้นมีคนไข้มาหาด้วยอาการแปลกๆ พูดจาไม่รู้เรื่อง เหมือนไม่ใช่คนเดิม หมอผีเลยทำพิธี แต่ระหว่างนั้นเอง เขาเห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ข้างคนไข้ มันคืออะไร ผมถามหมอผี ผู้เฝ้ามิติ มันกำลังจะพาคนไข้ไป หมอผีตอบเสียงสั่น หมอผีเล่าต่อว่า เขาต้องสู้กับเงาดำนั้นด้วยพลังจิตที่มี จนในที่สุดก็ขับไล่มันออกไปได้ คนไข้ก็กลับมาเป็นปกติ ผมฟังแล้วขนลุกซู่ หมอผีเน้นย้ำว่า ผู้เฝ้ามิติเป็นสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติหนึ่ง คอยจับจ้องโลกของเรา และพร้อมจะฉวยโอกาสพาใครบางคนหายไปตลอดกาล เรื่องนี้จริงหรือไม่ ผมก็ไม่รู้ แต่ฟังจากหมอผีแล้ว น่ากลัวจริงๆ ว่าไหมครับ มันทำให้ผมคิดว่า โลกที่เราเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดที่มันมีอยู่ได้ครับ